AGENA ก็จะเป็น สวนผักสวนเกษตรนะครับข้างล่างจะเป็น 7A ลูก 83 ฝา 20 วาล์วสถิติเวลาก็มันจะป้วนเปี้ยนอยู่ 14.0 กับ 14.1 ครับ ตอนนี้ที่ล่าสุดนะฮะ เครื่องทำมา 5 ปีแล้ว วิ่ง drag โดย circuit ด้วย 5 ปีแล้ว อันนี้งานโรเวอร์เนี่ยจะไปร่วมสนุกอย่างเดียวครับผม เน้น burn ควันท่วมๆพอ <laughs> เจอกันโรเวอร์เดือน 5 เฮ้
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
สวัสดีครับ ผมช่างคมยิ้มนะครับนี่อันนี้ก็เป็นทีมฝูงบินอีกาดำนะฮะ ไออ่างทองอยุธยาครับผมที่ถนัดก็ โตโยต้าครับเป็นพวกสามห่วง AE นะครับบล็อก A ครับผม ถนัดสุดแล้ว CA FE CAG อะไรพวกนี้ครับ drag ก็วิ่งมานานแล้วนะครับ ก็หลายปีแต่ circuit เนี่ยเพิ่งจะมา เริ่มวิ่งเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะครับผม แล้วก็ปีนี้ก็ circuit ก็ตลอดทั้งปีครับผม
ครับผม สวัสดีครับผมออฟครับ AE อ่างทองครับผม
ทักกี้ครับสวนผักทรงเกษตรครับ
ผมครับบิ๊กครับฝอยทองซิ่งครับ
นะครับผมก๊อฟครับ GCR ครับผม
ครับผมเต้ไอบ้านครับสิงห์บุรีครับ
ผมแบงค์บ้ากามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์นวชาครับ
สวัสดีครับผมเอนะครับไม่ใช่เอ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมแท็กซี่ตัวปีครับผม
ก็ครบแล้วนะครับ
เลขหนึ่ง
ครับแบงค์ AE ครับ
ในทีมก็ประมาณ10กว่าคันได้ครับ ก็มีทั้ง NA ทั้ง Turbo ครับผม ก็วิ่งไปร่วมสนุกกันครับผม A B NA ก็มี รถ คุณอัตพลนะครับกอล์ฟ เป็น 7A ครับผมรถบ้านนี่แหละครับสถิติก็ 16.2 ครับวิ่งอยู่ หนักแต่ร้อยนะครับผม 16.2 แล้วก็มี AFE Turbo แต่ตอนนี้เขาเลิกเล่นไปนะครับเนี่ยเต้เนี่ย AFE Turbo ครับผม 12.4 แต่เดี๋ยวนี้เขาไป circuit แล้วครับ AGNA ก็จะเป็น สวนผักสวนเกษตรนะครับนี่ครับคันนี้ อันนี้ก็จะเป็น ท่อนล่างจะเป็น 7A ลูก 83 ฝา 20 วาล์ว แคมเดิมกล่องเดิมครับผมแล้วก็ น้ำมันใช้เป็น E85 นะฮะเกียร์ก็ มีเรียงนิดหน่อยครับผมใช้ติเวลาก็ มันจะป้วนเปี้ยนอยู่ 14.0 กับ 14.1 ครับตอนนี้ที่ล่าสุดนะฮะ AG Turbo ก็ มีรถผมเอง ผมเองก็จะ ไปแค่ร่วมสนุก แต่ไม่ได้หวังอะไรมากครับไปร่วมสนุกเพราะว่ารถมันเป็นเราเซตเป็นวิ่ง circuit อยู่แล้วไง อันนี้งานโรเวอร์เนี่ยจะไปร่วมสนุก อย่างเดียวครับผมเน้น burn ควันท่วมๆพอ
ครับผมสวัสดีครับผมออฟครับผม
ครับ
ครับวันนี้ก็มากับคันนี้เลยครับ AE 101ครับผม สภาพก็ภายนอกก็เดิมๆไม่มีอะไรมากครับ
ครับ
กันชนหน้าเดิม มีดีก็แค่เครื่องเป็นเทอร์โบ เครื่องเป็นเครื่อง 5E FHE ชุดไฟเป็นของ 4 Evo ครับผมแล้วก็เทอร์โบเป็น04เปลี่ยนลูกเป็นลูก Vios ก้านเป็นก้านเดิมของ 5E FHE ครับผมชุดไฟก็ ของ 4 Evo กล่องยังไม่มีครับเป็นกล่อง
ครับ
TD04 น่าจะแมคโครหรือไงไม่แน่ใจเหมือนกันครับภายในตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรครับกำลังจะเตรียมลง circuit มี roll bar โปรเจกต์ล่าสุดก็ภายในประมาณเกือบสิ้นเดือนนะครับ จูนกล่อง กล่องก็จะเป็น Octane Tech 4ครับ แล้วก็เซ็ตรถเพื่อลงสนาม circuit ครับ ช่วงล่างตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอช่างปรับ camber ใหม่ เพราะว่าโช้คนี่ก็น่าจะพอได้ครับผมขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นตัวแทนของเจ้าของคันนี้นะครับผม
อ่า
เจ้าของไปไหนครับ
เจ้าของติดลำครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น หน้าแวน bumper ฝาโปรงคาร์บอน
อืม
เบรกสกายไลน์ล้อ P1 ภายในนิดหน่อยพวงมาลัยโมโม่มีเบาะแอร์ออโต้เพิ่งทำมา แล้วก็มีพวกเกจวัด ZD ครับ ยังทำไม่ครบเรียบร้อยมีฟอกลงฟอกหลัง ยังไม่ต่อสวิตช์
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 4E โบ วางมาจะ3 ปีแล้วสภาพเดิมๆ
นี่
คันนี้มีแค่เปลี่ยนหัวฉีดขยับบูสต์ 0.8 แค่นี้ครับแล้วก็เดินอินเตอร์ใหม่จูน E20
อืม
ครับสเต็ปใช้งานรถขี่ทางไกลคันนี้มีโช้คเคสปอร์ต คร่าวๆก็ทั่วไปภายนอกก็สเต็ปต้น ชุด regulate ชุดคอยชุดอะไรก็สเต็ปต้นทางช่างคมเขาจัดให้ เน้นประหยัดน้ำมันคันนี้
อ๋อ
ครับเครื่องเป็น 4A FE ท่อนล่างเป็น 4A ฝาขาวครับ
อ่า
อ่าฮะก็คือว่ามีกล่อง ECU ภายนอกนะครับผมฝากระโปรงแคปล่า
อ่าครับ
หน้าคาร์บอนทั้งลำเลยครับผมช่วงหน้าอเมริกา
อ่า อ๋อเป็นกันชนอเมริกานะ
กันชนอเมริกาครับหน้าหลังอเมริกาหมดเลยครับผม ประตูหุ้มแคปล่า ประตูหุ้มเหมือนกันครับผม บอดี้ภายนอกก็มีเท่านี้ครับส่วนข้างหลังไม่ใส่คือโดนชนท้ายมา เครื่องยนต์เป็น 4FE
ครับ
ท่อนล่างฝาขาวครับผม เทอร์โบเป็นของ Subaru VF38 ครับ
อันนี้ท่อนล่างได้ทำพวกลูกก้านทำอะไรไหม
ลูก ไม่ใช้ลูก ก้านซุปลูกซุปครับ
อ๋อ
ใช่ครับผมตัวนี้แล้วก็ย้ายไดชาร์จมาอยู่ด้านหลัง
ครับ
เพื่อให้ความโล่งข้างหน้าให้ระบายความร้อน นะส่วนกล่องเป็น ECU เป็นกล่อง ECU เขาเรียกตัวไหนนะคม
เทคโฟ
Tech 4ครับผม กล่องควบคุมกล่องหลักกล่อง stand Tech 4 ครับผม
อ่า เอ้ยเนี่ยแล้วก็ที่ผมแอบเห็นเป็นระบบน้ำมันนี่
อ๋อ ระบบน้ำมัน
เล็ก
regulate
ก็
อะไร
หัวฉีดเข้ากลางรางเอ้ย
อ๋อก็คือเหมือนเราคล้ายๆพวกอุดท้ายรางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราไป
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เข้าท้ายอุดหัว
ใช่
ใช่ครับประมาณนั้นเลย
ก็คือน้ำมันมาดันที่รางหัวฉีดอย่างเดียว
อ่า
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับผม มีอะไรตรงไหนอีกเอ่ยภายในเป็นคันนี้เป็นรถแข่งเต็มลำ
อ๋อ
เป็นรถแข่ง circuit เต็มลำครับผม ภายในเป็น roll bar เต็มลำครับผม ระบบสวิตช์ปิดเปิด อันนี้เป็น ดูระบบต่างๆของรถครับ ดูวงตังรถ เป็นหน้าจอ ZD สองช่อง ครับผมเอาไม่ติด <laughs> ไม่ติดเหรอ
อ๋อต้องอีก step
อีก step หนึ่งครับผม หน้าจอ ZD 2ช่อง ดูระบบน้ำมันอากาศ AEM
อ๋อ
บูทไฟฟ้าของบิดครับผม ปรับบูทไฟฟ้าของบิดหมดเลย
อ๋อ
รายการ นี่ครับผม
นี่มันไมค์ของ Mark II หรือเปล่านี่
ใช่ครับผม ไบมาร์คทู
อ่า
ครับ ระบบสื่อสารระบบอะไรครบหมดเลยครับ เบาะบายตัว 20 ปี
อ๋อ
เบาะบายเป็นรุ่นเก่าครับ รุ่นเก่าเลยเปลี่ยนผ้ามาใหม่
อ๋อ
ครับผม
ก็ภายนอกก็จะมีฝาคาร์บอนครับแล้วก็ล้อก็จะเป็นล้อ
อืม
M2R
ได้ไหม
ครับผม ก็
อืม
ภายนอกก็จะไม่มีอะไรก็มีโช้คแต่ง เดินท่อปกติครับ
อืม
รถเดิมเขาบอกรถเดิม
เหมือนเดิม
ดูดสัตว์เลย
อืม
ก็จะเป็นเครื่อง CAGE 20 วาล์ว
ครับ
ครับเป็น 6 เกียร์ ก็จะมีไล่ระบบน้ำมัน ก็คือรอบนอกก็คือระบบไฟระบบน้ำมันแค่นั้น ก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นเดิมๆก็ขับสนุก
อืม อืม
ภายในก็เป็น ไม่มีอะไรก็เป็นภายในเดิมๆของมันเลยก็มีแค่เบาะเลวิน แค่คู่เดียว ไม่มีอะไร
อ๋อ
ก็เดิมๆเลยครับเป็นเบาะแค่นั้นเบาะก็ เดิม เบาะคู่เดียวครับ
อ๋อ
เน้นขี่ใช้งาน ไปเที่ยวแอร์เย็นเพลงเพราะ
อ๋อโอเค
ครับผม ครับ
ครับผมภายนอกเป็น คาลิปครับ มีฝาโปร่ง คาร์บอน มีเบรกสกายไลน์หน้าหลัง ล้อ SSR ครับ ลาย SSW
อืม
ก็มี เนี่ยครับแค่นี้ครับ มือเปิดโครเมียม
อืม
แล้วก็ภายในคาลิป นะครับ
ใช่ครับพี่บอยสบายเลยครับ
พวกเกจวัดต่างๆนะครับ ก็มี อะไรที่มีได้ก็มี
อ๋อ
ประมาณนี้ ครับผม จะมีเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้
อ่า
พับได้แต่มันติดหัวหมอนก็เลยเอาลงไม่สุด
อ๋อถ้าไม่มีหัวหมอนมันก็จะ
ก็จะลงเรียบไปเลยครับประมาณเดี๋ยวเปิดให้ดู อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็จะเรียบไปเลยแต่มันติดหัวหมอนถ้าเป็นหัวหมอนเดิมมันจะลงมากกว่านี้ นะครับมันก็จะเรียบยาวไปเลย ครับผม
อ๋อ
น้ำบอลถ่ายไปแล้วดิ ถ่ายคันแรกเลยเนี่ย
นี่
นี่ครับ
อันนี้เครื่องยนต์เป็น step ยังไงบ้างครับ
เครื่องยนต์ก็เป็นท่อล่าง 7A ฝา 4A มีเปิดนิดหน่อยแล้วก็ลิ้น 70 ครับ มีเกียร์ มีหัวฉีดตามสเต็ปต้นครับ
อืม
ประมาณนี้
ใน TikTok มันเหมือนว่าสวยสวยมากอะไรประมาณนี้
อ๋อโอเคครับพี่
ครับผม ฝากด้วยนะครับ
ภายนอกก็อาจจะเป็นเดิมๆมีแค่ว่าตอนนี้เปลี่ยนฝาเป็นของคลิปคาร์บอนแล้วก็มีใส่ลูกแก้ว โปรเจคเตอร์ ภายนอกจะเดิมๆครับ ชนหน้าไฟสั้น splitter ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น 2ZZ ครับที่วางที่อุดมวันนะครับ ก็มีเก็บโล่งภายใน ทำสีห้องเครื่อง มีพวกลิ้น 70 มิล พวกรางหัวฉีดชุดเล็กเลด แล้วก็จะเป็นพวก ID CNC แล้วก็จะมีพวก casing ทางสูตรของอุดมวันนะครับ
อืม
ภายในจะเป็นเดิมๆครับ
อ๋อ
ส่วนมากรถ <laughs> เอาไว้รับส่งลูกไปโรงเรียนครับ
อืม
ก็มี ฝากระโปรงมีแก้มแล้วก็มี เปลี่ยนล้อใหม่เป็น SSR ที่เพิ่มมาใหม่
อืม
ก็ไม่มีอะไรมากก็มีก็งั้นก็เครื่องยนต์
ครับ
ก็ สเต็ปเดิม
อืม อ๋อ
มี ท่อล่าง 7A แล้วก็มีก้านแล้วก็มีลูก ฝาบนก็เปิดสเต็ปช่างคมอมยิ้ม
อ๋อ
ลูกเป็นของ BP 83 มิล แล้วก็ท่อล่างเป็นของ 7A ครับ
อืม
แต่ก็เป็นสเต็ปเดิมเลยยังไม่ได้เพิ่มเติมอะไรกล่องก็เป็นกล่องเดิมยังเน้นในสเต็ปกล่องเดิมอยู่ครับตอนนี้ถ้าเอาชัวร์ๆก็ประมาณ 14.1 14.0 ครับเอาชัวร์ๆตอนนี้ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
อืม
ไม่มีเลยครับเหมือนเดิมคันนี้เหมือนเดิม <laughs> ไม่มีเพิ่มเติมอะไรเลยครับเหมือนเดิมแล้วก็มีทำระบบข้างในใหม่ สวิตช์ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา
อืม
สวิตช์ปั๊มติ๊ก1 2แล้วก็ ปั๊มน้ำ แล้วก็พัดลม ก็แค่เปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่อันนี้เปลี่ยนเป็นของแท้ ตอนแรกใส่ของจีนอยู่พัง
อ๋อ
คือว่ามีมาไล่เก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับ มีเก็บ เล็กๆน้อยๆครับ ก็เพื่อก็มีมาทำเนี่ย งานที่ผ่านมาก็มีมาทำสกู๊ปเพิ่ม เพื่อให้อากาศมันเข้าได้ดีขึ้น
อืม
แล้วนอกนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ก็ยังเหมือนเดิม
อ๋อ
ขอให้ เท่าเดิมก็ได้ หรือว่าถ้าลงไปกว่านั้นก็คือว่าเป็นโชคดีของเรา
อ๋อแล้ว
หวังไว้หวัง 13ไว้เหมือนกัน อาจจะเป็น 13 9 หรือ 13 อะไรก็ได้ครับ ขอให้อยากเห็นตัวเลข 13 เหมือนกัน แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า หวังไว้
อ่าอ๋อ
สวัสดีครับ ผมต้นนะครับผมจากฝูงบินอีกาดำรถก็ไม่มีอะไรมากครับ มีฝาคาร์บอนใบหนึ่ง แล้วก็เป็นเครื่อง CA 16 วาล์ว เซตเทอร์โบไส้เดิม high boost อยู่ที่ 07 low อยู่ที่ 05 ครับ ก็
อ๋อ
ตอนนี้ทำมาได้ประมาณเกือบ 2 ปีแล้ว ก็ยังใช้งานได้อยู่ปกติครับ วิ่งไปเพชรบูรณ์ ไปโคราชมาก็ไม่มีปัญหาอะไร ใช้งานได้ดี
อืม
ทั้งสนามทั้ง circuit วิ่งได้หมด
จูนกล่องอะไร
กล่องก็จะเป็น Octane S Plus ครับ ทำ direct coil เป็น
อืม
stand เลย 100%ก็มีแก้มคาร์บอนครับ ฝาคาร์บอน แล้วก็เป็น กันชนหน้าแวนงานไต้หวันนะ ไม่ใช่งานแท้
อืม
มี เบาะหูกวางหนึ่งตัว มีปรับ boost ไฟฟ้าของเอ็ดดี้
อืม
ประมาณนี้ครับก็มีไม่เยอะ รถเน้นใช้งานครับผม ตอนนี้ไส้เดิม high boost 07 ม้าอยู่ที่ 230 ตัวครับ
อืม
ก็ขับสนุก แค่นี้ก็สนุกแล้วครับผม
อ๋อนี่ก็เป็น body AE 110ครับ เป็นเครื่องเดิมเซตเทอร์โบไส้เดิม
อ่า
อะไรต่อครับ น่าจะเคยเห็นหลายรอบแล้วคันนี้ เอาแค่ดูเครื่องพอ เป็นไส้เดิมเซตเทอร์โบครับ ก็มีเครื่องเดิมเลย พี่คมดูแลเรื่องปะเก็ตเหล็กครับ ฝาสูบ แล้วก็ เซตเทอร์โบอย่างเดียว เทอร์โบก็เป็นพวก TE05 ของซาบครับ แล้วก็ทำโครงหลัง
อืม
ก็ระบบน้ำมันทั่วไป ไม่มีอะไร จูน dyno ได้แค่170กว่าตัว torque 230
สวัสดีครับ ผมช่างคมอมยิ้มครับผม ภายนอกก็มีฝากระโปรง คาร์บอน แก้มคาร์บอนท้ายฝากันชน กันชนก็เป็นชนหน้าเดิมแต่หุ้มคาร์บอนมาครับ ครับผม แล้วก็มี part อันนี้คืองานสร้างเอง ครับผม
อื
ก็มีล้อ เบรก ล้อ NR ก็เบรก R33 นะเบรกหน้า ครับผม
อ๋อ
เป็นใหม่เลยครับเพราะว่าของเดิมเบรก RX7 ใช่ไหม
อ่า
มันก็ไม่มีปัญหาหรอกว่าที่เปลี่ยนเพราะว่าพอเบรก R นิสสันเนี่ยมันถูกกว่า ราคาพาเบรกมันถูกกว่าแค่นั้นเองราคามันถูกกว่ากันเยอะเลย
อ๋อ
ครับผม ไล่ใหม่ก็คือไล่มุมล้อใหม่ แล้วก็โช้ค สปร
ครับ
ิงก็เพิ่มค่าเคไปหน่อยหนึ่งจริงๆมันต้องเปลี่ยนสปริงแหละแต่
อ่า
ยังไม่มีของแล้วเราเพิ่มอัดสปริงเพิ่มค่าเคไปก่อน ก็โช้คก็ปรับเหนือแทบสุดอะ 16 ระดับ
ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็มุมล้อก็ล้ม camber เยอะหน่อยล้อหน้าครับผม
อ่า ครับ
ก็วิ่ง circuit จากเดิมก็มีเพิ่ม ท่อรั่วไม่ดี ทำมาใหม่ขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็แล้วก็เพิ่มหัวฉีดมาเป็น800 ซีซี แล้วก็ตอนนี้จูนใหม่
อืม
ตอนนี้แรงม้าได้อยู่307ตัว boost ที่บาร์3
อ๋อ ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ แรงม้าอยู่287
อ๋อ
ใช่ตอนนี้แต่คือที่จูนหมดเทอร์โบแล้ว boost มันไม่มาแล้วเลยได้แค่307ตัวเทอร์โบหมด
อ๋อ อ๋อนี่ก็ยังเป็นเทอร์โบ 04 วอลโว่
เทอร์โบเดิม 04 Volvo 15G เหมือนเดิม นั่นแหละฮะ
อืม
หมดเทอร์โบ แต่พี่อาร์มบอกว่าเครื่องไปได้อีกแต่เทอร์โบหมดก่อน
อ๋อ
ก็เลยเอาแค่นี้ก่อน307ตัว
เครื่องทำมานานนะครับเครื่องทำมานานนะครับ
เครื่องทำมา5 ปีแล้ว <laughs> วิ่ง drag โดน circuit ด้วย5 ปีแล้ว อันนี้ เครื่องไม่ค่อยเป็นไรนะมีก็เกียร์คลัตช์เพลาระบบมันนี่ก็คือแต่ก่อนเนี่ยที่เราแข่ง drag เนี่ยก็จะไม่ใช้เป็นระบบถัง A อย่างนี้ คือพอเรามาวิ่ง circuit ปุ๊บ น้ำมันในถังอ่ะ มันจะกระชอกไปกระชอกมาแล้วปั๊มติ๊กในถังมันจะดูดไม่ได้ก็เลยต้องมีชุดถัง
อ่า
A อ่ะมาเพิ่มมาช่วยตรงนี้ ครับผมเวลาเราเข้าโค้งอ่ะ
อ๋อ
ถ้าเราไม่มีถัง A เนี่ยน้ำมันในถังใหญ่อ่ะมันกระชอกแล้วปั๊มติ๊กอ่ะมันจะดูดน้ำมันมั่งไม่มามั่งอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เวลาเข้าโค้งใช่
อ่า ครับ
ภายในก็ roll bar ชุดเดิมไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะแต่ก็มีเพิ่ม ถังดับเพลิงแล้วก็สวิตช์ตัดไฟขึ้นมา ถังดับเพลิงใช่ครับแล้วก็สวิตช์ตัดไฟที่ทำขึ้นมา
อืม
เพิ่ม ก็อย่างอื่นก็คงเดิมหมด ใช่ เวลาที่ทำต่อรอบดีสุดก็นาที15
อ๋อ
อันนี้ดีสุดสำหรับเราแล้ว <laughs> ใช่ครับผมนาที15โอเคครับผมครับ
ครับ
ผมไปเล่น circuit ก็เพราะนี่ครับนะ โนชาแคทนะครับ ชวนไป เล่น แล้วก็ ไปดูแลรถให้เขาด้วยสองคนกับเต้ ไอ้บ้านนี่ที่วิ่ง circuit อยู่ก็ ไปคอยดูแลรถด้วยเช็ครถด้วยอะไรเงี้ยครับผม มันก็เราก็อยากเปิดประสบการณ์ด้วยครับวิ่ง circuit อยากวิ่งมานานแล้วมันก็เป็นความฝันวัยเด็กด้วยแหละ ก็เลยไปแต่ drag ก็วิ่งอยู่ครับ drag ก็มีรถตรงเกษตรนี้ก็หลักๆหน่อย ครับผม ถ้าแตกต่างระหว่าง drag กับ circuit ก็รถ drag ก็เราเหมือนเราวิ่งกันมานานแล้วด้วยความสนุกมันก็มีในความเป็น drag อยู่แล้วใช่ไหมฮะ ถ้าคนเล่นทางตรงเนี่ยเขาจะรู้แต่ส่วน circuit เนี่ยเราก็เพิ่งเคยไป ลองเมื่อกลางปีที่แล้วก็สนุกดีครับ มันใช้ความสามารถคนขับล้วนๆเลย สำหรับ circuit นะฮะฝีมือล้วนๆเลยครับผมก็มีมันสามารถแก้ตัวได้สมมติเราโดนกับแซงในโค้งนี้เราก็อาจจะไปแซงคืนในโค้งหน้าอะไรเงี้ยได้ครับผม งานเลเวอร์ที่จะถึงก็อยากจะเชิญชวน ทุกคนที่ใช้รถใน body ตระกูล AE ไม่ว่าจะเป็น AE 92 101 110 อะไรเงี้ยก็อยากให้ชวนมา ร่วมสนุกในงาน AE Lover นี้ให้ เยอะๆนะครับอยากให้งานมันยิ่งใหญ่ครับผมรถเยอะๆคนดูคนรถแข่งเยอะอะไรเงี้ยครับผม เจอกัน Lover เดือน 5 เฮ้
So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great.
เป็นไงบ้างครับคุณโน้ตมีอะไรจะบอกถึงสุลต่านไบค์บ้างไหมครับ
ไม่ทีหลังก็ไปทำอะไรให้เสร็จก่อนค่อยส่ง location ไม่ใช่ว่าค้างๆอยู่แล้วส่งครับ
ส่งผิด
โอ้ เหงาเลยอะเดี๋ยวเอาไอ้คลิปที่ถ่ายลงไปด้วยนะว่าไบร์ทส่ง
ไหน ไหน
location ถึงแล้ว
มีคลิปด้วยเหรอ
โอ้
มีไหนคุณมีอะไรแก้ตัวไหม
ก็ส่งผิดปักหมุดผิดเฉยๆขับรถไงก็ที่โทรบอกว่าขับรถอยู่
ตอนนั้นทำอะไรอยู่ครับตอนปั่นหมุด ไม่ใช่ ส่งมาตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วตอนทุ่มสองทุ่มอ่ะไปทำอะไรแถวนั้น
อะไรนะ
ไปทำอะไรแถวนั้นทุ่มสองทุ่มอ่ะ
แถวไหนแถวไหน
แถวไฮเทคอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะแล้ว location มันอยู่ตรงนั้นได้ไง
I feel my heart erase. So catch me if I fall.
ก็รีวิวไปเลยแจ๊ด
เนี่ยเอาเลยพี่เริ่มเลยพี่
เริ่มแล้วเนี่ยพี่เอาเลยสวัสดีครับเลยผมก๊อฟครับเอาเลย
ผมแบงค์
ว้าวโอ้ย เข้าเลยกล้องเข้าเลย
เขาเรียกว่ากล่อง เดี๋ยวเจ้าเต้เติ้ลไอ้เย้ยมันหลุดมาเลย กำลังตั้งสติเลย